ไม่ได้ไปหรอก <laughs> กลับบ้าน น่าจะขับกลับได้อยู่พี่เร่งข้าง ผมโคตรงงอ่ะทุกคน นี่ผมไม่ได้เป็นคันเร่งอันนี้รถยังไปเอง โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดงานทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel นะทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่แถวเส้นไปเชียงยืนหรือเปล่านะครับผมแถวทางเลี่ยงนะครับผมคือเราจะไปเขื่อนอุบลรัตน์กันแต่ไม่รู้ว่ารถแม่งเป็นไรวะคันเร่งแม่งข้างวะทุกคนแล้วน้ำมันก็เหมือนเรียบออกไหมเหมือนมันออกนี่นิดหน่อยอะไม่รู้ว่ะทุกคน เหมือนน้ำมันมันออกไอ้ ฝั่งเนี่ย
มาเลยอ่ะลาน
อ้าวเป็นไรอ่ะ
ทำติ๊กหลับ
ไม่ได้ไปหรอก <laughs> กลับบ้าน น่าจะขับกลับได้อยู่พี่
แล้วก็ออก
มันเป็นไรวะ
สาย
ยิ่งบิดยิ่งคันเร่งข้างอ่ะพี่ ไม่สายไม่ได้เกี่ยว ทุกคน คันเร่งไม่รู้เป็นไรวะ แต่มันขับได้นะ แต่เวลาผ่อนแม่งคันเร่งข้างผมโคตรงงอ่ะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เขามาจากบ้านไม่เป็นไร พอมาจากแบบ คัน <laughs> เร่งข้างเฉย เหมือนน็อตมันคลายอ่ะทุกคน เนี่ย โอ้ หมดกันเมื่อกี้ยังยกล้อมาหล่อๆอยู่เลย คันเร่งข้างไม่กล้ายกล้อนี่ ทุกคนดูดิ ดู ไม่รู้มันเป็นไรวะ ตอนนี้ขับแค่ไปถึงบ้านก่อนทุกคน แล้วน้ำมันก็ออกไอ้เหมือนมันรั่วตรงไอ้คาดอะ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะฝาคาด มันแลบออกอะ แต่ทริปก่อนไม่เห็นเป็นไรวะ <laughs> มีปัญหาในทุกเมื่อจริงเลยรถอะ ก็เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านเราไปรีเช็คดูนะครับผม มีแนวให้ทำอีกแล้ว <laughs> จอดไว้ตั้งนานไม่เป็นไรพอมาขับเป็นเฉย ผมก็งงอยู่เหมือนกัน <laughs> รถอันหลับป่ะไม่รู้เป็นไรปั๊มติ๊กหลับรถอันปั๊มติ๊กหลับ <laughs> รถผมก็หลับ ไม่รู้ว่าหลับอะไรนี่ คันเร่งห้างอ่ะตอนนี้ โอ้โห ไม่ได้บิดนะนี่ <laughs> คันเร่งข้างเว้ยไม่ได้ข้างที่สายคันเร่งนะแต่ข้างก็พวกเรือนพวกอะไรอะทุกคน บางคนบอกทำไมคันเร่งข้างพี่กล้าครับมันเป็นรถคาดไงเราแค่กำคาดเนี่ยรถมันก็อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปตกใจนะครับผมถ้าคันเร่งข้างพวกรถมีคาดพวกรถอะไรหรือว่าจะเป็นคาดเท้าช่างนะทุกคนเราแค่เหยียบคาดแช่ไว้ แค่นั้นไงรถก็ไม่ไปไหนแล้วครับผมนอกจากว่ารถเราคาดจะจับไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยทุกคนถึงรถมันถึงจะพุ่งไปข้างหน้านะครับ นี่เรากำคาดมันก็อยู่แล้วนี่ งงก็รถผมมากเลยตอนนี้ไม่รู้ว่ารถเป็นไร <laughs> โคตรงงอ่ะ ขับมาอยู่ดีเนาะ หรือว่ามีปลั๊กอะไรหลวมก็ไม่รู้นะครับผมเราต้องกลับไปดูแต่รถไม่ได้ไปแล้ว เขื่อน ดีมันเป็นตรงนี้ทุกคนถ้าไปเป็นแบบ ไกลๆมันก็จะอันนี้แหละเหนื่อยนิดนึง ตอนเนี้ยสงสัยว่าน้ำมันมันรั่วตรงไหนนะครับผมแต่ฝาไม่รั่วนะ ฝาเช็คแล้วไม่รั่วครับ น่าจะรั่วตรงอื่นอ่ะเดี๋ยวรอดูกัน ตอนที่ผมสั้นออกมาผมไม่ได้ถ่ายคลิปมาด้วยดิโห ถ้าได้ถ่ายคลิปไปด้วยนี่แจ๋วเลย อันนี้เราก็อยู่แบบริมคลองเลสซิ่ง <laughs> กำลังกลับบ้านพี่แบงค์ ไม่ได้ขับประมาณ 4-5 วันละมั้งคันนี้เพราะว่าฝนมันตกด้วยครับผม ฝนมันตกเราก็ไม่ได้มาเราก็ ทำไปเอารถไปเอาอะไรช่วยช่างนะครับผมก็เลยไม่ได้มาบ้านพี่แบงค์หลายวัน ดูเขาเร่งข้างกันดูนี่ผมไม่ได้ไปเขาเร่งกันนี่รถยังไปเอง <laughs> นู้นอันอยู่นั่นไม่รู้รถเป็นไร ที่แรกแก รถหลานหัวเทียนบอดหรือเปล่าเราก็เลยไปเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ใช่แล้วพอเปลี่ยนหัวเทียนแล้วปุ๊บ น่าจะปั๊มติ๊กหลับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะวันเนี้ยแค่เปลี่ยนจานใหม่เฉย <laughs> แม่งรถคันเร่งข้างเลย เดี๋ยวต้องไปเช็คครับ ที่จริงเขาจะไปเขื่อนกันตั้งแต่เช้าทุกคนแต่ไม่ได้ไปเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมมาสาย <laughs> แล้วรถพิซิบก็นั่งประกอบช่วยกันไอ เอ็กแม็กแกก็เลยไม่ได้ไปนะครับผมมัวแต่ประกอบรถพิซิบช่วยกัน ก็เลยได้ไปที่หลังนะ ที่จริงเขาก็มีที่ขับรถเล่นกันเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับผมอยู่ขอนแก่นนะที่ไปเขื่อนอุบลรัตน์นะทุกคนนะ ใจเย็นครับใจเย็นผมไปก่อนขอไปก่อน ที่จริงผมไม่ต้องบีบก็ได้นะนี่ไม่ต้องบีบแม่งกลับไปเยอะ อ้าวเดินเบาเลยเฉ เอ้า รถเดินเบาเลยเฉอ่ะ อ๋องง ผมก็งงว่ะทุกคนแบบบางทีมันก็เดินเบาได้อ่ะ ต้องเบิ้ลทิ้งไปนะทุกคน แล้วก็ต้องค่อยๆขับไป เพราะว่ารถเรามันเสียงดังนิดนึงนะทุกคน ขออนุญาตใช้เสียงนะครับโอ้ ผู้สาวแม่งโคตรหลาย <laughs> อะไรพี่ มันขับได้อยู่ มันขับได้อยู่ ยันก็ได้แล้วแต่เสียงโคตรดังเลย สาวเต็มเลยเมื่อกี้นี่โอ้สาวคือบอกว่าเฮ้ยแม่งเด็กแว้นที่ไหนวะเนี่ยอ๋อรถผมคันเร่งค้างครับขอโทษด้วยครับ <laughs> ขอโทษด้วยครับขอโทษหลายๆครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะ พี่รถ โอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้นี่ เบรกให้จักนิดก็ได้เห็นว่าเป็นมอไซค์ก็ได้นะ ตอนนี้เราก็อยู่นี่หน้ามหาลัยเลย ราชมงคลขอนแก่น โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปลื้อดูว่ามันรถมันเป็นอะไรนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามชมกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะครับผมก็คือนี่มันโอกาสที่สงสัยเร่งข้างน่าจะเกิดจาก ไอตัวหมุนเรือนตรงนี้เราค่อยทำกันนะครับผมแล้วก็ที่ว่าน้ำมันมันรั่วออกโก้ดูของเรา นี่มันรั่วออกจากนี้แล้วแบบเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะแทง มันน่าจะซึมออกจากไอ้ประเก็นฝาคานมั้ง เห็นไหมเห็นนะ นั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยลื้อลงมาทำกันแล้วเหมือนมีน้ำมันซึมอีกหลายจุด ไม่รู้ว่าซึมตรงไหนเพิ่มเดี๋ยวเราค่อยมาลื้อแล้วก็ค่อยเช็คกันเนาะเพราะว่ามันต้องเช็คแบบละเอียด ไม่รู้ว่ามันซึมตรงไหนเลยปกติมันก็ไม่ซึมนะงงมากเลยว่ะทุกคน
สู้รถเราไม่ได้หรอก
นะ รถเสียอันไปเลยนะบอกเขาไปดิ
สายไฟหลุด
สายไฟหลุดไม่ได้หลับนะครับผมเดี๋ยวทุกคนจะบอกว่ารถเสียอันหลับอีกแล้วไม่ได้หลับนะครับแค่สายไฟหลุดเนาะ
เครื่องไม่ได้พังสายไฟหลุด
สายไฟหลุดนะครับผมโอเคทีนี้ก็ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับสรุปเราไปไม่ถึงเขื่อน <laughs> ไปถึงแค่คลองส่งน้ำแล้วกลับมา
เฮ้ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้วถ้าเราไปเนี่ยเปียกแน่นอน
ใช่ไหม ถ้าไปฝนตกละ ไปเจอกันทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จุ๊กไป